ก็เป็นหลักง่ายๆที่เราใช้เลือกแกะกันหนึ่งเลยนะครับเราดูภาพรวมของ ผิวพรรณ แล้วก็แววตาผิวพรรณจะเป็นยังไงผิวพรรณก็คือ ที่ ผิวพรรณจะมีความมันวาวสักเล็กน้อยนะครับ ไม่ต้องถึงกับว่ามันมาก ส่วนที่สองคือแววตา แววตาต้องสดใส ทำไมแววตาต้องสดใสเพราะว่า แววตาที่สดใสหมายถึง สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ชุมชนคนเลี้ยงแกะนะครับ สำหรับเนื้อหาในคลิปนี้ก็ คุณผู้ชมที่อยู่ทางลำตะคองจังหวัดโคราชนะครับ ก็ให้ผมบอกว่าจ่าโต หาแกะให้ผมหน่อยด้วยงบประมาณเท่านี้ ครับผมก็ขอขอบคุณ คุณผู้ชมที่ ไว้วางใจตัวผมนะครับสำหรับประเด็นในหลักๆในคลิปนี้ก็คือดีใจครับที่ไว้ใจแล้วก็เชื่อมั่นในตัวจ่าโตหรือ ช่องชุมชนคนเลี้ยงแกะนะครับ ประเด็นที่2คือกังวลใจครับในเมื่อคุณผู้ชมไว้ใจแล้วผมก็ต้องหา แกะที่คุณภาพเหมาะสมกับราคา ไปให้ คุณผู้ชมที่สนใจแต่2ประเด็นนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวเรา ไปดูกันครับแล้วก็เดี๋ยวพาไปดูแกะที่ผมเลือกไปให้กับ คนที่สนใจกันนะครับ ครับสำหรับประเด็นแรกก็เลยก็ขอบคุณนะครับ ที่ไว้ใจแล้วก็เชื่อใจในช่องของเราคือชุมชนคนเลี้ยงแกะ ก็ไม่คิดนะครับว่า <laughs> จะมีคุณผู้ชมที่ว่าไว้ใจผมให้ผมหาแกะให้ โดยที่ เห็นแต่คลิปกับภาพให้ผม ส่งไปให้นะครับ ก็ขอบคุณมาในโอกาสนี้นะครับ สำหรับประเด็นที่2คือ กังวลใจ แน่นอนครับในเมื่อคุณผู้ชมไว้วางใจผม ขนาดนี้ผมก็ต้องทำให้มันดี ก็ต้องเลือกแกะให้มันกับ สมกับที่ ความไว้ใจ สำหรับงบที่ทาง request มาก็คือ 100,000 บาทนะครับอยากจะตั้งฝูง ก็เลยมาปรึกษาผมโดยก่อนหน้านี้ประมาณ 2-3 เดือนที่ผ่านมาครับก็มี โทรเข้ามาปรึกษาว่าเนี่ยผมอยากจะ เลี้ยงแกะโดยมีที่อยู่70 ไร่เป็นที่ไม้ป่าก็อยากจะหาแกะไปกินหญ้าจะเอาแกะพันธุ์อะไรดีจะสร้างคอกยังไงดีนะครับก็ได้มีการให้คำแนะนำกันไปหลังจากนั้นก็ 2-3 เดือนผมก็เลยว่า จ่าโตผมทำคอกเสร็จแล้วนะ ก็เลยว่าจะหาแกะ ผมก็เลยสอบถามกันไปว่าตั้งงบไว้เท่าไหร่ครับก็ประมาณ100,000จะได้แกะสักเท่าไหร่เอายังไงดีครับ ผมก็ได้มาเจอกับคลิปนี้นะครับ ก็เป็นทางของพี่ก๊อฟ ที่ผมเคยไปถ่ายทำคลิป YouTube ก็แนะนำมาว่า แกะนี้ จะปล่อยนะลองเข้ามาดูเผื่อเป็นยังไงเผื่อถูกใจกัน ราคาเนื้อตัวเป็นยังไงนะครับ สำหรับผม ก็ได้เข้ามาดูก็เห็นว่าอ๋อโอเคนะก็ เหมาะสมกับราคากับเนื้อตัวที่ตั้งราคาไว้ ก็เลยส่งไปให้ คุณเอาขออนุญาตเอ่ยชื่อแล้วกันนะครับ เป็นคุณโชคนะครับ อยู่ทางลำตะคองก็ผมก็ส่งมาให้ดู ก็โอเค ถามว่าผมเลือกแกะจากยังไงนะครับ ผมก็จะมาบอกกันเลยว่า ผมมีเคล็ดลับยังไงในการเลือกแกะ ไม่ใช่เคล็ดลับหรอกครับ ก็เป็นหลักง่ายๆที่เราใช้เลือกแกะกัน หนึ่งเลยนะครับ เราดูภาพรวมของ ผิวพรรณ แล้วก็แววตา ผิวพรรณจะเป็นยังไง ผิวพรรณก็คือ ที่ ผิวพรรณจะมีความมันวาวสักเล็กน้อยนะครับ ไม่ต้องถึงกับว่ามันมาก เพราะว่าแกะทั่วไปก็เลี้ยงหญ้ากันอยู่แล้ว ถ้าไม่ได้ขุน หรือว่าไม่ได้อาบน้ำขนก็จะไม่ มันวาวมาก ในส่วนของชุดนี้ก็เป็นแกะเลี้ยงปล่อยบ้าง ขังกินหญ้าบ้างครับ ผิวพรรณก็จะดี ในประมาณหนึ่งเลยนะครับ ส่วนที่2คือแววตา แววตาต้องสดใส ทำไมแววตาต้องสดใส เพราะว่า แววตาที่สดใสหมายถึงแกะที่สมบูรณ์ไม่เจ็บป่วย หรือตาไม่บอด นี่ก็จะเป็น2เรื่องแรกนะครับ ต่อมา ดูจากหัวก่อน ถ้าตัวเมียหัว ต้องมีความเป็นเพศเมีย หน้าต้องไม่ดุอย่างตัวนี้นะครับ ตัวนี้คือเพศเมีย ตัวนี้คือเพศเมีย ส่วนตัวใหญ่นั่นคือเพศผู้ เพศผู้ก็ต้องมีความเป็นเพศผู้ คือน่าจะคมเข้มสักหน่อย ลำตัวก็จะ ใหญ่สักหน่อยนึงครับ ต่อมา คืออะไร คือ หน้าอก หน้าอกนะครับ หน้าอกก็ต้องมีความกว้างพอสมควร แต่ว่า ไม่กว้างจนเกินไป ก็คือดูให้สมส่วน ต่อมาให้ดูอะไร ก็ดูลำตัวครับ ลำตัวจากขาหน้าไปถึงขาหลังก็ควรจะมี ความยาวที่ พอสมควร นะครับ จากตรงนี้ ถึงบริเวณตรงนี้ก็คือความยาวก็ พอสมควรนะครับ อย่าให้สั้นมาก เพราะว่าถ้าสั้นมากน้ำหนักก็อาจจะน้อยลงครับ ต่อมาคือ แข้งขา แข้งขาก็คือ บริเวณขาหน้าขาหลัง ขาหลังก็ จะ มีความโค้งสักเล็กน้อย นะครับ เพราะว่าต้องรับในส่วนของตัวเมียจะต้อง รับน้ำหนัก ในการขึ้นทับของตัวผู้ก็ต้องมีความแข็งแรงสักหน่อยนึง นะครับ ส่วนขาหน้าก็จะมีความตรง แต่ว่าไม่ถึงกับ ตรงแบบตรงเป๊ะเลย ก็จะมีตรงข้อเท้าตรงนู้น ที่ว่าจะมีความโค้งสักเล็กน้อย แต่ก็อย่าให้ ยาวหรือว่า สั้นจนเกินไปนะครับ ต่อมาดูที่อะไรในเพศเมีย เพศเมียเราก็จะดูที่การเลี้ยงลูก การเลี้ยงลูกคือน้ำนม เต้านมมีครบไหม นะครับ เต้านมมี2หัวไหมในแกะก็จะมี2หัวนะครับ ก็ลองดูกัน ก็ลองนำไปใช้กันนะครับ ครับนี่ก็เป็นแกะที่ ผมได้ คัดสรรไปให้กับคุณผู้ชมตามงบนะครับก็ต้องบอกว่าจะสวยมากสวยน้อย ก็อยู่ที่งบประมาณของเราเองครับว่า ถ้าเราตั้งงบไว้สูงเราก็อาจจะเลือกแกะ ในความสวยที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ แต่ถ้าเรา งบประมาณน้อยเราก็ เลือกแกะ ที่ความสวยน้อยลงได้แต่เราเอาไป พัฒนา ต่อยอดได้นะครับ ชุดนี้ มีทั้งหมด ชุดนี้ก็ มีทั้งหมดอยู่ที่17ตัวนะครับเป็น พ่อพันธุ์ลูกผสมตัวผู้ครับก็ใช้งานได้แล้ว ก็จะมีแกะที่คาดว่าน่าจะท้องนะครับเพราะว่าเห็นพ่อพันธุ์ตอนทับไปแล้วก็จะมีอยู่ประมาณ13ตัวครับ13ตัวแล้วก็จะมีแกะสาวๆอีก3ตัว3แกะสาวๆเดี๋ยวจะให้ดู สาวๆก็จะตัวเล็กๆกว่าเขาหน่อยประมาณ3ตัวนะครับ นะครับก็จะมีอยู่มา3ตัวแล้วก็ แกะท้องอยู่ประมาณ13ตัว สำหรับชุดนี้เฉลี่ยอยู่ที่ 4,000 กว่าบาทครับเพราะว่าซื้อยกไปก็เฉลี่ยอยู่ที่ 4,000 กว่าบาท แต่จะบอกเลยว่า ในฝูงนี้มี ที่ว่า ราคาเกินนี้ประมาณ 5-6 ตัวเหมือนกันครับผมจะชี้ให้ดู อย่างตัวนี้นะครับ ผมบอกเลยว่าราคาเกิน 4,000 กว่าแน่นอน ตัวนี้นะ แล้วก็ตัวนี้ เลย 4,000 กว่าแน่นอนครับ แล้วก็จะมี ตัวนี้นะครับเห็นไหมครับตัวนี้ แล้วก็ตัวคู่กันด้วยผมว่าราคา เกิน 4,000 กว่าแน่นอนนะครับ ตัวนี้ก็ใช่นะครับเกิน 4,000 กว่า ตัวนู้นก็ใช่เกิน 4,000 กว่า ครับ ก็จะมีคะเข้ากันไปแต่ รวมๆแล้วผมว่า จากที่คุณโชคให้โจทย์ผมมาว่าอยากจะเลี้ยงตั้งฝูงสักหนึ่งฝูง ในราคามือใหม่ที่เลี้ยงได้แล้วก็พัฒนาได้ผมว่าชุดนี้เหมาะนะครับ ที่จะนำไป พัฒนาต่อยอดได้ ครับ สำหรับคุณผู้ชมที่สนใจ จะแบ่งขายแกะหรือว่าจะขายแกะหรือยังไง ถ้าไม่ได้ราคาที่จะตั้งใจไว้ก็ลองให้ผมเป็นสื่อกลางนะครับว่าให้ผมไปทำคลิปให้หน่อยได้ไหมหรือผมเป็นสื่อกลางในการนำผู้ ซื้อกับผู้ขายมาตกลงใจกัน แต่ว่าขอร้องอย่างหนึ่งนะครับ คนที่จะให้ผมไปทำคลิป เปิดแบ่งหรือเปิดขายอะไรพวกนี้ ขอให้แกะ ไม่ป่วย ไม่เจ็บ แล้วก็ไม่หลอกกันหรืออายุแกะนะครับ ก็นี่ก็เป็นส่วนสำคัญที่ว่า จากที่ผมไปมาหลายฟาร์มเขาก็บอกว่าบางทีโดนว่าเอาแกะปลด เอาแกะป่วยมาให้ นะครับ ซึ่งมันจะทำให้วงการแกะของเราอะ ไปต่อยากแล้วคนที่เข้ามาใหม่อะจะท้อนะครับ ก็ผมก็จะขอร้องไว้แค่นี้ว่า เอาของคุณภาพมา ให้ตรงกับ ตรงปกแล้วกันครับ ส่วนราคา ผมก็จะอัดถ้าเกิดราคายังไงผมจะให้เจ้าของฟาร์มกับ คนซื้อก็ดีลกันไปเลย อาจจะไม่ต้องผ่านผมหรือว่าจะผ่านผมก็ยินดีนะครับ ผมก็จะเป็นสื่อกลางให้ ตรงนี้นะครับ เบอร์โทรก็ 0885452424 นะครับ หรือ Facebook ส่วนตัวที่ ชื่อจริงเลยนะครับ ภาษาไทย สุทธิพร อุปสิทธิ์นะครับ ถ้าสนใจยังไงก็ติดต่อไปตาม ที่อยู่ตรงนี้ได้นะครับ
หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมนะครับ และอย่าลืมฝากกดไลค์ กดติดตามกันด้วยนะครับ ส่วนคุณผู้ชมที่มีข้อสงสัยเกี่ยวกับการเลี้ยงแกะ ก็คอมเมนต์ไว้บอกกันได้เลย ส่วนคลิปนี้ชุมชนคนเลี้ยงแกะ สวัสดีครับ